สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมแซมมี รีโว่หน้าหมูป่าปี สองพันยี่สิบสอง มาแนะนำนะครับ หนึ่งคันนะ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ ยี่สิบสอง แท้นะครับ คันนี้นะ เป็นแบบ ตอนเดียวตู้ทึบมีเนียมนะครับ เปิดด้านท้าย นะ ความสูงนะครับจากพื้นจนถึง หลังคาตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สองจุดหก เมตรพอดีนะครับผมนะ สามารถลอดใต้สะพานได้นะครับผมนี่นะ นี่ ไฟติดนะครับ ไฟติดนะ ให้ดูท้ายก่อน อ่าให้ดูก่อนนะ นี่เป็นแบบนี้นะ มีบุ ตัวแผ่นไม้ ตรงนี้นะ เสริมมาไว้ แล้วข้างบนนี่เป็นมีเนียมนะครับผม นี่นะอ่ะ แล้วที่สำคัญอันนี้เป็นเพลาลอยนะ เห็นไหมเพลาลอยนะ นี่เพลาลอยเลยนะ เสริมมาเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับผมพร้อมจบพร้อมหล่อ นี่เห็นไหม เพลาลอยนะครับผมนี่นะ นี่นี่เป็นขี้ดินเฉยๆนะ มาดูไมล์ก่อน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะกุญแจครบด้วยนะ เป็นเกียร์เดินหน้า หก สปีดนะครับผมนะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมคันนี้นะอ่ะ ดูฝาโปร่งหน้าก่อน ฝาเดิมนะ ฝาเดิมนี่ ฝาเดิมนะ ฝาเดิมสวยๆสวยๆเช่นกันนะ เพจสวยงามนะ ปี April ยี่สิบสอง นะ ส่วนสติกเกอร์มกรถปีใหม่ๆ จะอยู่ด้านในนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูนะ อ่ะดูแก้มก่อนนี่ แก้มสวยนะ แล้วก็ มันจะมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้ มันมีขี้ดินอยู่นะ นี่อยู่นี่นะ คานเคิร์นสวยๆนะ ตัว L ชัดเจนนะครับผม สติกเกอร์ ตัว R ชัดเจนนะ mark อยู่เห็นไหม mark ต่างๆ mark ต่างๆอยู่ ดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ เนี่ยโลโก้โตโยต้ามันมีขี้ดินอยู่ เดี๋ยวแซมเอานิ้วลูบๆก่อน นี่ อ่ะ นิ้วลูบละ นี่นะ โลโก้โตโยต้าอยู่ นี่โลโก้โตโยต้านะ ฝาเดิมๆ ตัว R ชัดเจนนะครับผม เอ บี เอส ถุงลม อ่ะ ปั๊มลมนะ เดิมๆ สวยๆ อ่ะ ดูหัวน็อตไม่ไขนะครับผม มา เดี๋ยวไปดูกระจกมองข้างสีดำด้านนะครับ มือเปิดสีดำ นะ อันนี้ อ่า ปรับไฟฟ้านะครับ แต่ว่าพับมือนะ กระจกอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะ นี่พับมือ เห็นไหมพับมือนะครับผม ให้ดูก่อน หน้าจอนี้เป็นระบบสัมผัสนะครับ เดี๋ยวหรี่เสียงก่อน นี่นะนี่เป็นระบบสัมผัสนะ ปียี่สิบสองแท้ๆนะคันนี้ ลงแล้วเรียบร้อยรถกระบะบรรทุกมีหลังคาฝาปิดด้านข้างท้ายนะนี่ลงเรียบร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบม้า สองพันสี่ร้อยซีซีระดับที่หนึ่งอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะ ภาษีถูกๆครับผม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเกะก็มาตรฐานนะครับผมมาตรฐานเลยสองตำแหน่ง มาตรฐานเลยนะครับ รถใช้งานเลยนะครับผมพร้อมเลยนะ สวยนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยนะ เปิดไฟก่อนน่าจะมีไฟด้านท้ายไหม แล้วก็ดูในส่วนของ ลูกกระบะสวยงามนะครับเห็นไหมลูกกระบะสวยสวยงามนะ เป็นเพลาลอยนะเป็นเพลาลอยเลยนะ นี่ตัวนี้นะเพลาลอยเลยนะครับ ดู สวยงามนะ ให้ดูก่อนนี่เขาก็เสริมมาแล้วนี่นะเห็นไหม เสริมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะเห็นไหมโช้คเชิร์กเปลี่ยนมาแล้วของอะไรครับ G อะไรซุสอะไรซัสช็อคเนี่ย premium suspension นี่นะ สวยเลยนะ นี่ นี่นะ สวยงามนะ คันนี้ราคาอยู่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็มีรถที่เข้ามาใหม่เช่นกันนะราคายังไม่มาแต่ว่าแซมแจ้งราคาคร่าวๆก่อนนะครับ จะราคาถ้าปียี่สิบสองนะครับราคาตั้งแต่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจนถึง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ให้ดูอีกทีดูไมค์อีกทีนึงก่อน เป็นเบาะหนังนะครับอันนี้เบาะสวยอยู่เลยนะขาดนิดเดียว นะเลขไมล์หนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพันกิโลเมตรนะครับผม คันนี้นะมาลองดูคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ อย่างคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับปียี่สิบสองเช่นกันนะ ราคายังไม่มาแต่ราคาคิดว่าเหมือนกัน หกศูนย์เจ็ดเก้านะคันนี้หกศูนย์เจ็ดเก้านะ เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันนะคันนี้นะหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน นะครับผม แล้วก็ คันนี้มันปียี่สิบเอ็ดเนี่ยถ้าขึ้นต้นด้วย สามทอผู้เท่าชอกเชอเนี่ยปียี่สิบเอ็ดนะครับผม ให้ดูก่อน อันนี้เบาะสวยนะ อันนี้ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันนะสำหรับคันนี้นะ อันนี้จะไมล์น้อยกว่าแต่เป็นปียี่สิบเอ็ดเดี๋ยวขอดูสำเนาเล่มหน่อย อันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมล็อตเดียวกันแต่ปีใหม่กว่าปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผม เออ นะ นี่ปี ยี่สิบเอ็ด นะตัวนี้ จะเป็นตู้มีเนียเหมือนกัน นะตรงนี้ตู้มีเนียเหมือนกันเลยความสูงเท่ากันครับ สองจุดหก เมตรนะครับจากพื้นจนถึงหลังคานี้คือ สองจุดหก เมตรนะ นี่ก็เพิ่งเข้ามาเช่นกันนะครับผมตัวนี้สามเท่าเชอร์ ดูไมค์ก่อน อันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด ไมค์ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน นะครับผมสำหรับคันนี้นะ แล้วก็อีกคันหนึ่งคันนี้ปี ยี่สิบสอง ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผม อันนี้ปี ยี่สิบสอง นะครับ นี่นะก็ ประมาณนี้นะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม แต่คันที่แซมรีวิวไปคันแรกเนี่ยคือราคามาแล้วเป็นรถที่ก่อน รถที่เข้ามาก่อนนะครับผมราคาคันนี้ สามแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่นะคันนี้นะ ปี ยี่สิบสอง แท้ๆนะครับคันนี้นะปี ยี่สิบสอง แท้ ให้ดูยางก่อนลืมให้ดูเลย ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสัปดาห์ที่ สิบสาม นะ ย้ำอีกครั้งครับความสูงจากพื้นจนถึง ข้างบนนะครับบนสุด สองจุดหก เมตรนะ ใช้งานได้รอดใต้สะพานได้นะครับผมตามนี้นะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ นะ สาม หก เก้า สอง นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมทักมาไลน์มา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ